นวัตกรรมเปลี่ยนรูปแบบผักใบเป็นต้นๆ
ให้กลายมาเป็นเจลลี่ที่ซึมเข้าสู่ร่างกายได้ทันที ต้องนี่เลย MANA V JELLY อร่อยกินง่าย เจลลี่เจลลี
เจลลี่เจลลี่
่
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้ว
การ์ตูนนะคะ
อีฟนะครับ
กับรายการ NIA Awesome Box ทุกๆวันศุกร์เวลา สิบแปด นาฬิกาทางช่อง NIA Channel
NIA Channel
วันนี้มีอะไร
แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเขามีกระดิ่งอยู่ตรงนี้ให้เราทำอะไรสักอย่างแน่เลย
ขายของไลฟ์สด
คุณลูกค้าค่ะ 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 วันนี้นมวัวหนองโพนะฮะ
เออ หนองหนองโพอ่ะเดี๋ยวเราเข้า mission กันว่าวันนี้ทางรายการมี
อ่า
mission อะไร ไปดู
ไป
Mission แข่งขันกันทายเพลง ทีมงานจะร้องเพลงเป็นทำนอง แล้วให้อินฟลูเอนเซอร์แข่งขันกันตอบ ดูซิใครจะไวกว่ากันไปดูกันเลย
อ่ะเดี๋ยวเรามาให้เขาร้องเพลงให้เราฟังกันดีกว่า
เออ เอออ่ะทีมงานเริ่มเลยเพลงแรก
ฉันว่าฉันชนะแน่นอน
จับติ่งหู
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเธอเอามือยื่นไปก่อน
อ๋อ
เริ่มเพลงแรกนะคะ อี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 
อ้าวฉันก่อน
ฉันก่อนจ้า
ฉันก่อน
ย้อนไปดูคิวก่อนค่ะ
slow slow ใครก่อนคะ
เห็นไหมล่ะ
อ้าว อ่ะ ร้อง
อยากเป็นเธอไม่โอนี้ให้เสกกับพี่มารักกับหนูหลบลิขสิทธิ์ เรียกลิขสิทธิ์ถูกไหม
โอเคอ่ะ เออ
ชื่อเพลงอะไร
เออ ห้า
เธอไม่เอาน้อง
ถูกต้อง เพลงที่สอง อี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  อีอี
ขอเปลี่ยนคนร้องค่ะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย
อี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  อีอีอี
อะ
อ่ะ ร้อง ร้องให้ถูก
ฮะ
ร้องให้ถูก
เพลง Flower ของจีซู
ร้องยังไง
เออ ร้องให้ถูก
ร้องยังไง
ให้ถูก
ตังลิงตึงลิงตังตันตันตัน ตึ๊ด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 
ถูกต้อง
อ้าว
อี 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 อีอี
Nope. มันเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Diary ตุซี่
แล้วยังไง ชื่อเพลงว่าอะไร
ชื่อเพลงว่า
เออ ฉัน ฉัน ฉันได้
ฉันยอมอ่ะเธอพูดดิ
Music Lover
ถูกต้อ
เออ
ง
ลองดิ
ที่มาร้องตื้อตื้อ
เขา เขาร้องงี้เหรอทั้งเพลงกันตื้อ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 เหรอ
จำได้แต่ทำนอง เออ
เพลงต่อไปคือ อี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  อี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 
อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาเป็นสเกิร์ตอีกี้
อ๋อ
ธาตุทองสาวของยังโอมเออ
ถูกต้อง เพลงสุดท้ายตัดสิน
เออ
อ่า
อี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 
โอ้เอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กิน
ชื่อเพลงว่า
ถูกปะ
เอาแครอทมาฝาก
น่าจะถูก
เออสามสอง
คนแพ้ ต้องเป็นคนที่เปิดกล่องนวัตกรรม
ก็ต้อง
มาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง Awesome Box กัน
อ่า ทันแท้
เฮ้ย MANA V JELLY กลิ่น mixed berry วู้ MANA V JELLY mixed berry flavor food supplement product ศูนย์เปอร์เซ็นต์ no sugar แล้วเขามีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C zinc แล้วก็อะไรอีกตัวสุดท้าย
ซี เอ แคลเซียม
เอ
อ่า
อ วิธีการรับประทานดูได้เลยจากข้างกล่องว่าฉีกซองแล้วคือสามารถรับประทานได้เลยวันละหนึ่งซอง
อ่า อืมอ่าอ่าอ่า
เปิดเลยเปิดเลยเออ มาอ่ะฉีกซอง
สีง่ายมาก
เอ้ย เฮ้ยเขาเป็นกลิ่น mixed berry
กลิ่นหอม
ใช่ พอมันเป็นส่วนผสมพวกผักพวกผลไม้ฉันรู้สึกว่ามันทานยาก
อ่า
ฉันจะดูดีว่า MANA V JELLY จะทำให้ทานได้และอร่อยแค่ไหน
อ่า
เริ่มเลยโอ้ย โหเขาไม่ใส่น้ำตาลจริงเหรอ แต่มันมีความแบบความทานง่ายอ่ะ
มันจะหวานหวานก็นิดนิดอ่ะ
น่าจะเป็นน้ำตาลจากผักหรือเปล่า
อืม
อืม
อืมขออีกอีกซองได้ไหมเฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยจริงๆนะทุกคนอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะเพราะมีส่วนประกอบที่สำคัญนี่ก็คือ
อืม เออ ก็คือ
คะน้าแครอทป่วยเล้ง
อืม ขึ้นช่ายอ่ะยังพูดไม่หมด่มีขึ้นช่ายอีกแล้วมีสารสกัดที่มาจากผลส้มแขก
ใช อ่าขึ้นไส้
แล้วก็มีแฮนมอน
อ่า
B complex ห้าสิบ และยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกก็คือ Bacillus coagulans
มานาวีเนี่ยเขามีส่วนช่วยในการเสริมสร้างสุขภาพของเรายังไงบ้าง
อืม ยังไง
คือในหนึ่งซองเนี่ยเขาจะมีวิตามินและแร่ธาตุที่มาจากผัก
เยอะ
จากธรรมชาติและมี่โปรไบโอติกที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย
ใช และนอกจากนั้นเขายังช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารเราได้ด้วย
อ่า
ทานเป็นประจำทานบ่อยๆ ก็ยิ่งช่วยได้เยอะ แล้วใครเป็นหวัดง่าย เป็นภูมิแพ้ง่ายเขาก็ช่วยเหมือนกัน
และเขายังช่วยบำรุงสายตาประสาทสมองใช่ทำให้สมองเราแบบไบรท์
อืม เอ อ อ๋อ คือบำรุง
สดชื่นทั้งวัน
คือบำรุงครบทุกด้านจริงๆนะ
ใช
ที่เราพูดกันมาเมื่อกี้
่
แทบจะแบบ overall ของร่างกายเราเลยเอาจริงๆนะ
ใช่
MANA V JELLY เขาตอบโจทย์ใคร
ตอบโจทย์เธอเลย
ใช่ แล้วก็ตอบโจทย์เธอเหมือนกัน เพราะเธอไม่ชอบทานผัก
ใช่
ไม่ชอบทานผลไม้ แต่อยากดูแลและรักษาหุ่นและสุขภาพ เขาเลยออกแบบ product และผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมา ข้างกล่องเขาเขียนเลยว่ามีทั้งหมด เจ็ด ซองทานวันละซอง
ใช่
เจ็ด วัน รู้เรื่อง
รู้เลย
เอ อ MANA V JELLY ทานยังไง
อืมฉันอยากรู้เหลือเกิน
อ่ะ ก็คือในหนึ่งกล่องมีเจ็ดซองถูกไหมเราสามารถฉีกซองแล้วก็ทานได้เลยเป็นเจลลี่เคี้ยวสนุกสนุกเป็น
ใช่
snack ของเล่นแต่ถ้าอยากเพิ่มความอร่อยสามารถแช่ตู้เย็นแล้วก็กินได้ก็จะได้ความ fresh ความเย็นความส่ดชื่นได้เหมือนกันดีอ่ะเลิศ
ใช และเขายังผ่านกรรมวิธีการผลิตที่ได้มาตรฐาน
อ่ะเพราะไงเพราะ MANA V JELLY ยังคงคุณสมบัติของผักอะ
อ่า
เทียบเคียงอะไรเลยรู้ไหมเทียบเคียงกับผักสดๆในฟาร์มเลย
อ่า
ความเป็นนวัตกรรมของ MANA V JELLY คือเขาเห็นเห็นแล้วว่าผักใบผักเป็นต้นๆน่ะมันทานยากฉันยังไม่ช่อบเลยเธอยังไม่ชอบเลยเขาเลยปรับเปลี่ยนมาให้เป็นแบบเจลลี่
อ่า ใช ใช่ อ่า
ที่มันสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายทานง่าย
เขาทำมาให้ดูดซึมได้ง่ายในระดับนาโนเลยนะจ๊ะเจลลี่ของเขาเนี่ย
โอ้โห
เขาช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจยังไงเธอ
ยังไงจังไง
เขาให้เกษตรกรเนี่ยปลูกผักแบบอินทรีย์
เออ
ก็คือไม่มีสารพิษออร์แกนิกล้วนๆทำมาเป็นมานาวีซึ่งแปลว่าเราสามารถดื่มเจลลี่ผักตัวเนี้ย
เออ เวอร์เลยใช่ไหม เออ
ได้อย่างไม่มีสารพิษ
เออก็คือปลอดภัยจากภายน่อกสู่ร่างกายเรานั่นเอง
ใช อ่า
MANA V JELLY มีรางวัลการันตี
อ่า
มากซึ่งก็คือได้รับทุนสนับสนุนจากโครงการนวัตกรรมเพื่อสังคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับทุนสนับสนุนจากโครงการ เค ยู บิท และได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA ด้วย เฮ้ยรางวัลการันตีขนาดนี้อ่ะช่องทางการจัดจำหน่ายก็จะมีตามนี้
ใช่ ตามนี้เลยนะฮะ
ตามไหนตามไหนอีก
ตามนี้ตรงนี้แหละจะให้ไปอยู่ตรงไหนล่ะ
เออเออ <laughs> และก่อนจะจากกันไปเรามีเกมสนุกสนุกมาให้แบบ ชิงรางวัลมานาวีเจลลี่เราจะแจกทั้งหมดสามรางวัลชนะเนี่ยก็คือคนละหนึ่งกล่องรับไปเลยเพียงแค่ตอบคำถามให้ได้ว่า
ใช่ ใช่ คำถามก็คือ MANA V JELLY ผักหนึ่งซองได้อะไรบ้าง
เออ โอ้
ง่ายมากนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราพูดข้อมูลไปเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
มากมายเลยใช่ไหม่เออตอบให้ได้นะคะเพราะอยากส่งของดีแบบนี้ก็คือแบบอยากให้ถึงมือทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนอีฟแล้วก็การ์ตูนเนี่ยต้องลากันไปแล้วติดตาม
ใช ใช่ ใช่
NIA Awesome Box ได้ที่ NIA Channel ทุกๆวัน
ศุกร์ สิบแปดนาฬิกานะคร
แล้วก็อัย่าลืมกดไลค์กด
บ กดกริ่งกด subscribe นะครับให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายกดไลค์